สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็พบกันกับแนวทางลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางหวยลาวสตาร์ผมให้ สาม กับ เจ็ด นะครับ ผลที่ออก สี่ เจ็ด เจ็ด กับ สี่ หก นะครับพี่เนาะสามไม่มาเนาะนะครับท่านใดเอา เจ็ด ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ เจ็ด เจ็ด นะครับ เน้น เจ็ด แปด เนาะเข้ามา เจ็ด เจ็ด วี ไอ พี นะครับให้ สี่ กับ ศูนย์ ผลที่ออก ศูนย์ สอง สาม กับ เจ็ด หก นะครับ รอบนี้หลุดนะครับพี่ๆไม่มาเนาะ วี ไอ พี แต่ว่าท่านใดที่ติดตามอีกสูตรที่ผมแนะนำว่า นะครับท่านใดชื่นชอบสายวิ่งสายรูดในรอบนี้นะครับ ให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับ เมื่อวานนี้มี สาม ตัวเลือกเนาะมี เจ็ด มี สี่ มี หก นะครับ ท่านใดเลือกที่ เจ็ด นะครับผมมาท่านใดเลือก หก นะครับ มาคู่กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของสายวิ่งสายรูดนะครับ มาเกือบทุกวันนะครับพี่ๆแต่ว่าบางครั้งอย่างที่ผมบอกเนาะบางครั้งตัวเลือกอาจจะเยอะนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม ลาวสตาร์วันนี้นะครับให้ไปที่เลข หก กับเลข สอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลข สอง สอง สี่ สอง สี่ สอง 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 เจ็ด หก สอง หก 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 เจ็ด นะครับสามตัวนะครับหก สอง สอง นะครับ วันนี้เราสตาร์เราสตาร์เนาะก็ยัง ชอบติดเบิ้ลนะครับพี่เนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับรับชมนะครับพี่ๆ นะครับผม ส่วนลาวสตาร์นะครับ วี ไอ พี ให้ไปที่เลข สอง กับเลข แปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลข แปด แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สามตัวนะครับสอง แปด หก นะครับผม ตามนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะวันนี้ก็ขอให้ปังๆเด้งๆนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคอมเมนต์กำลังใจดีๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ